ได้ เอาไปอ้างอิงได้ เป็นหลักประกัน ถ้ามีอะไรเนี่ยผมรับผิดชอบเอง นะฮะนี่เป็นหลักประกันที่ผมจะดูแลพวกเราสมาชิกนะฮะทีนี้มาตัวถัดไปแล้วฮะแอสตาแซนทินเรามี2มิลลิกรัมจำได้ไหมฮะ ผมบอกเสมอว่าเรากินวันละเม็ดแต่คุณหมอต้อยกินถึงวันละ4เม็ดเพราะอะไรเพราะว่าเขาเป็นเจ้าของ คือในบรรดาต้านอนุมูลอิสระเนี่ยตัวนี้มันดีที่สุดในโลกแล้วในเมื่อ แล้วงานวิจัยหลังๆนี่ออกมาถึง6มิลลิกรัมดังนั้นเรากินแอสตาแซนทินทำแบบ max 6มิลลิกรัมต่อวัน นะเป็นแบบสุดยอดต้านอนุมูลอิสระในบรรดาที่กินแล้วลดรอยย่นมีงานวิจัยก็มีตัวนี้เป็นตัวเด่นตัวเดียวเลยที่ว่ากินแล้วลดรอยย่นใช่ไหมฮะนอกนั้นกินแล้วก็จะขาวแต่เรื่องย่นนี่ก็ตัวนี้นะฮะเรื่องดูแลผิวลดรอยจุดด่างดำวัดความคุณภาพผิวทุกแบบไม่ว่าจะวัดแบบจุดดำวัดแบบความชื้นความยืดหยุ่นความอะไรก็มีแล้วในการวัดสารต้านอนุมูลอิสระชนิดหนึ่งเนี่ยมันก็พบว่ามันแรงมากเลย แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันก็สูสีกับ Grape CE นะฮะเป็นการวัดคนละชนิดกันวัดชนิดหนึ่งแอสตาแซนทินชนะวัดอีกชนิดหนึ่ง Grape CE ชนะคือสารสกัดองุ่นเนี่ยชนะดังนั้นเนี่ยก็สามารถจะใช้ได้ฮะ แอสตาแซนทินตัวนี้เนี่ยเป็นแอสตาแซนทินที่คุณภาพสูงนะฮะมาจากระบบปิดแล้วก็ปลอดภัยไม่มีสาหร่ายอื่นมาเจือปนไม่มีสารสาหร่ายน้ำเงินแกมเขียวที่ก่อมะเร็งมาเจือปนแล้วก็สะอาดมากมีงานวิจัยเรื่องสุขภาพทั้งผู้หญิงและผู้ชายนะฮะผู้ชายด้วย เดี๋ยวนี้ผู้ชายก็สนใจเรื่องสุขภาพในทุกๆแบบนะฮะ แล้วก็มีงานวิจัยกับดวงตาเรื่องจอตาเสื่อมในคนสูงอายุงานวิจัยร่วมกับ LC วิตลูทีนซีแซนทีนอะไรอย่างนี้มากมายนะฮะแล้วก็พบว่าตอนนี้มันเพิ่มแล้วมันฆ่ามะเร็งลำไส้ได้ ตอนนั้นยังฆ่าไม่ได้ตอนนี้พบว่ามันก็ฆ่าได้มะเร็งลำไส้นะฮะบำรุงสมอง แล้วก็นี่คือแอสตาแซนทินประเด็นสำคัญคือไม่มีข้อห้ามในทุกๆโรค ไม่มีข้อห้าม ในทุกๆโรค เพราะฉะนั้นใครๆเป็นอะไรก็กินตัวนี้ได้นะฮะ